สวัสดีครับการอ่านสัญลักษณ์แผนที่ครับ เนื่องจากเราไม่สามารถเอาทุกอย่างในโลกมาลงในแผนที่ได้ใช่ไหม เราเลยต้องย่อทำเป็นสัญลักษณ์ออกมาเนาะ ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้ก็มีมากมายเลย ซึ่งมันแสดงทั้งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็ทางธรรมชาติสร้างขึ้นด้วยก็ได้ ซึ่งก็สัญลักษณ์มีหลายแบบครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นแผนที่ยุคแรกๆ อย่างเช่นแผนที่ของชาวบาบิโลเนียนใช่ไหมกับแผนที่ของชาวอินเดียเห็นไหมฮะเขาจะเป็นการโชว์อะไรง่ายๆ เช่นแหล่งน้ำหรือว่าแหล่งของทรัพยากร แหล่งล่าสัตว์เนาะ ก็จะเป็นการย่อภาพลงไปเห็นไหมดูเป็นแม่น้ำเนาะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ สัญลักษณ์มีหลายแบบเนาะ อย่างแบบแรกที่นิยมใช้กันเนี่ยอาจจะแสดงที่ตั้งก็ได้ สัญลักษณ์ที่แสดงที่ตั้ง อาจจะเป็นจุด เช่นตำแหน่งเมือง ตำแหน่งของเมืองเล็กเมืองใหญ่ใช่ไหม หรือจะเป็นลักษณะของภาพก็ได้นะ เนี่ยอย่างเห็นไหมในรูปนี้ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแอ่งน้ำหรือทะเลทรายหรือที่ชื้นแฉะเห็นไหมครับ ว่าจะมีลักษณะภาพที่บอก ซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ละแผนที่จำเป็นต้องสัญลักษณ์เหมือนกันไหมคำตอบคือไม่นะ เราต้องไปดูเองในคำบอกสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างด้านล่างของแผนที่นะ แต่จริงๆมันก็จะมีลักษณะสากลที่ร่วมกันอยู่นะหลายๆอย่างแม้กระทั่งสีที่ใช้ในการแสดงสัญลักษณ์เนี่ยก็แอบบอกนะ อย่างเช่นถ้าเป็นสีดำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น แสดงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สีดำหรือไม่ก็สีแดงเนาะ สีฟ้าอะไรทั่วไปก็จะแสดงพวกที่เป็นพื้นน้ำใช่ไหมพื้นน้ำมหาสมุทรทะเลเนาะอย่างนี้เป็นต้นนั้นบางทีสีมันก็แอบบอกได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่แสดง สิ่งต่างๆที่อยู่บนผิวโลกเป็นที่ตั้งนะครับ เป็นที่ตั้งเป็นภาพเป็นจุดอะไรก็ได้เนาะ ดูต่อครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันยังสามารถใช้แสดงความสูงของพื้นที่ก็ได้สัญลักษณ์เนาะอย่างเช่นเวลาเราเห็นแผนที่ที่เห็นเป็นสีเขียวเนี่ยถ้าเป็นแผนที่ที่แสดงกายภาพนะ สีเขียวเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ป่าไม้นะครับ สีเขียวเขาจะหมายถึงดินแดนที่เป็นที่ราบเรียบนั่นเองใช่ไหมหรือว่าที่ราบลุ่มเนาะถ้าสูงขึ้นมานิดนึงก็จะกลายเป็นเนินเขาจากตามรูปเลยครับ สูงเป็นที่ราบสูงสีส้ม น้ำตาลก็จะเป็น ภูเขาหรือเทือกเขาแล้วใช่ไหม แม้กระทั่งพื้นน้ำก็มีการไล่เฉดสีนะ อย่างถ้าเป็นน้ำตื้นๆเนี่ยก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วพอค่อยๆลึกไปเรื่อยๆก็จะเป็นสีฟ้า ฟ้าเข้ม น้ำเงิน บางทีก็ม่วงดำไปเลยใช่ไหมว่าลึกจริงๆนะ อย่างนี้เป็นต้นอย่างแผนที่เนี้ยก็เห็นไหมว่านี่คือแผนที่ทวีปเอเชียกับแอฟริกาเนาะที่เห็นว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยว่าจะเป็นที่ราบลุ่มเนาะพอเห็นเป็นสีน้ำตาลสีส้มนี่แปลว่ามีความสูงขึ้นไปแล้วขณะเดียวกันพื้นน้ำเห็นไหมฮะก็มีความไล่เฉดสีของสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมยิ่งฟ้าเข้มมากๆก็จะเป็นแบบโซนที่มันลึกจริงๆเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะจริงๆความสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้สีก็ได้ อาจจะใช้เส้นก็ได้ที่เรียกว่าเส้นชั้นความสูงเคยไหมฮะเส้นชั้นความสูงมันจะแสดงอะไรมันจะแสดงความสูงนะโดยเวลาเขาลากเส้นเนี่ยลองดูดีกว่าอย่างรูปนี้เห็นภูเขารูปนี้เนาะภูเขารูปนี้นี่เป็นไงฮะ มันไม่ได้เป็น slope เท่ากันทุกด้านเนาะอย่างด้านตะวันออกเนี่ยจะชันใช่ไหมด้านตะวันออกเนี่ยเขาก็จะชันมากๆเลยใช่ไหมด้านนี้ก็จะชัน เนาะส่วนด้านนี้เขาจะเรียกว่าลาดค่อยๆค่อยๆสูงขึ้นใช่ไหมเวลาเราวาดเป็นเส้นชั้นความสูงเนี่ยนะมันก็จะวาดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อย่างพื้นที่ยอดตัดเนี่ยมันก็จะวาดเป็นกลมๆก่อนเพราะบอกพื้นที่ปิดใช่ไหมยอดตัดนี่คือพื้นที่ปิดเนาะแล้วก็พอเขาวาดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็นรูปนี้ลองดูซิฟืบชุบ ฟืบชุบนี่ เห็นอะไรบางอย่างไหมจากรูปซ้ายมือรูปขวามือเห็นอะไรบางอย่างไหมด้านที่ชันเป็นไงฮะด้านที่ชันครับหน้าตาเป็นไงเอ่ยด้านที่ชันเป็นไงลองดูซิจากรูป ระยะห่างระหว่างเส้นเป็นไงเอ่ยมันจะเป็นไงมันจะชิดใช่ไหมด้านที่ชันเนี่ยมันจะชิดเกี่ยวกันด้านที่เป็นไงค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นรักษาระยะเป็นไงฮะห่างเห็นไหมยิ่งห่างมากก็แปลว่าค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะอย่างเงี้ยเป็นต้น คราวนี้ กฎของเส้นนี้มันง่ายมากคือหนึ่งเนี่ยเส้นมันจะลากผ่าน จุดที่มีความสูงเท่ากันนั้นแต่ละเส้นมันจะมีเลขกำกับอย่างเช่นส่วนเลขนี้เขียนไว้100ก็แปลว่าณจุดทุกจุดที่เส้นนี้ลากผ่านเนาะ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเน้นว่าปานกลางนะครับ100เมตร น้ำทะเลปานกลางก็วัดจากเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะในประเทศไทยเนาะหรือว่าเจ้าเส้นนี้เนี่ยเขียนไว้200ก็แสดงว่าทุกจุดที่เส้นนี้ลากผ่านก็สูง200เมตรจากระดับน้ำทะเลนั่นเองปานกลางด้วยนะ อย่างนี้เราก็จะพอเดาได้อย่างเจ้าเส้นตรงนี้ เห็นเส้นตรงนี้ไหมมันอยู่ตรงกลางระหว่าง100กับ200ใช่ไหมครับงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะ เพิ่มขึ้นด้วยค่าที่เท่ากันนะถ้าระหว่างเส้นนี้กับเส้น200เนี่ย100กับ200ห่างกัน100ใช่ไหมแสดงว่าตรงกลางระหว่าง100กับ200คือครึ่งหนึ่งพอดีเลยก็คือ150นั่นเอง แสดงว่าจุดสุดเส้นสุดท้ายที่อยู่ตรงยอดก็คือเท่าไหร่250อย่างนี้ก็จะตอบได้ว่าเส้นของภาพนี้เป็นไงครับมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ทีละ50เมตรนั่นเอง50เมตรเนี่ยเขาเรียกว่าขนาดของเส้นชั้นความสูงมันคือการเพิ่มขึ้น ของค่านะระหว่างเส้นแต่ละเส้นนั่นเองเนาะมาคราวนี้พอมาดูเป็นรูปเห็นไหมรูปนี้ยังเข้าใจมากขึ้นนะว่าเป็นไงครับมันถอดจากความสูงออกไปใช่ไหมแล้วออกมาเป็นภาพโดยแสดงเส้นชั้นความสูงรูปขวามือนี้บอกชัดเลยว่ามันจะลากผ่านจุดที่มีความสูงเท่ากันออกมาเป็นเส้นเนาะคราวนี้พอมันดูภูมิประเทศปุ๊บเห็นไหมว่าหน้าตาเส้นชั้นความสูงพอลงแผนที่ปั๊บเป็นไงฮะหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมถ้าเป็นลักษณะของรูปซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นไงเป็นหน้าผาใช่ไหมเป็นหน้าผาสูงชันขึ้นมาเลยค่อยๆชันขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตรงยอดเนี่ยยอดป้านอันนี้เขาเรียกว่ายอดป้านเนาะเป็นภูเขายอดป้านเห็นไหมว่าเวลาเราออกมาเป็นรูปปุ๊บเป็นไงยอดเนี่ยป้านอันตัวพื้นที่ปิดด้านบนเนี่ย พื้นที่ปิดด้านบนตรงนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นไงครับมันกว้างเลยอ่ะมันกว้างเห็นไหมแต่ถ้ายอดแบบแคบๆแบบรูปขวามือยอดแค่นี้ใช่ไหมครับเพราะว่ารูปเป็นไงยอดก็จะเล็กนิดเดียวนั้นพื้นที่ปิดด้านบนเนี่ยมันคือยอดเขาเนาะแล้วก็ระยะห่างระหว่างเส้นมันก็จะบอกความชันของพื้นที่ใช่ไหมอย่างรูปกลางเป็นไงอ่ะเป็นหน้าผาชันเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเส้นเป็นไงครับมันมีความชิดมากๆเลยถ้าเกิดมันชิดเป็นเส้นเดียวกันก็แปลว่าโอ้เป็นหน้าผาแบบตั้งฉากเลยใช่ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นเนาะ คราวนี้เราก็จะมาดูต่อเนาะคราวนี้ถ้าเกิดว่าดึงรูปแบบเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยค่าความสูงเท่ากันเนาะสมมติว่าเนี่ยเส้น A เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีเส้นเล็กกับเส้นหนาด้วยเวลาดูแผนที่เส้นหนามันคือเส้นชั้นความสูงหลัก อันหลักตอนนี้เนี่ยคือ700อีกอันหนึ่งอยู่ด้านบนคือ800เห็นไหมแถวกันระหว่างเส้นหลัก700กับ800มันมีเส้นแบบเส้นย่อยๆออกมาอีกใช่ไหมมีกี่เส้นหลักเห็นไหม1 2 3 4แล้วรวมนี้ก็กลายเป็น5คือมันแบ่งเป็น5ช่องเล็กๆถูกไหมครับก็แสดงว่าใน100นี้เนี่ยโอเค ระหว่างเส้นหลักห่างกัน100เมตรแต่ละขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละเส้นย่อยเนี่ยมันก็มี5ส่วนย่อยใช่ไหมก็แสดงว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่20เมตรเนาะงั้นถ้าเกิดตรงนี้700ตรงนี้ก็จะเป็น720เส้นนี้ก็เป็นเท่าไหร่740เส้นนี้เท่าไหร่760เส้นเท่าไหร่780ข้างบนก็800เนาะอันตรง D dog ด้านบนน่าจะเป็น820นั่นเองถ้าดูจากรูปนี้แปลว่าอะไรแปลว่าภูเขาค่อยๆสูงขึ้นใช่ไหมไปตามลูกศรนั่นเอง น่าจะพอดูออกนะครับ